วันที่ หนึ่ง กันยายน รถไฟขบวนที่ ห้าพัน ของปีนี้ ออกจากสถานีอาลาซานโข่ว เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน รถไฟขบวนดังกล่าว มุ่งหน้าไปยังเมืองมาลาเซวิเซ่ ของประเทศโปแลนด์ บรรทุกชิ้นส่วนรถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ผลิตในประเทศจีน การเปิดใช้โครงการรถไฟรางคู่ บนเส้นทางจิงเหออาลาซานโข่ว ของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงหลานโจวอุรุมุชี สถานีอาลาซานโข่ว สามารถรองรับรถไฟระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความจุรถไฟมาตรฐานเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนความจุรถไฟกว้างเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม สถานีได้เปลี่ยนมาใช้การโหลดสินค้าแบบเทกอง ช่วยเพิ่มศักยภาพการขนส่งได้อีก เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตันต่อวัน ทำการโหลดและขนถ่ายสินค้าขาเข้าและขาออก ให้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นมากขึ้น การพัฒนาดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่เติบโตของด่านอาลาซานโข่ว ในฐานะประตูสำคัญของการค้าระหว่างจีนยุโรป